ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ วันนี้ 10 เดือน 10 ครับ 10 ตุลาคม 2568 โปรเดือดจัดเต็มครับ ไทยนั้นจะต้องมีการดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับกัมพูชา คนกัมพูชาคนเขมรที่รุกล้ำเข้ามา สร้างถิ่นฐาน สร้างบ้าน ลงหลักปักฐานมั่นคงแข็งแรงถาวรในแผ่นดินไทยต้องอพยพเคลื่อนย้ายออกไปนะครับ กองทัพภาคที่ 1 ก็ย้ำนักย้ำหนาบอกว่าจะจัดการอย่างเด็ดขาดแน่นอน ทุกคนคิดว่ายังไงเชื่อมั่นแค่ไหน คิดว่าคนเขมรเขาจะยอมอพยพย้ายออกไปไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่าความคืบหน้าล่าสุดชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าก็ยังคงเห็นความเคลื่อนไหวในฝั่งของเขมรอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะวันนี้ครบกำหนด deadline ที่เขมรต้องอพยพกลับประเทศของตัวเองหลังจากรุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาครับบินโดรนสำรวจพื้นที่ชายแดน เพื่อประเมินสถานการณ์ พบความน่าสนใจ บริเวณบ้านหนองยาแก้ว มีคนเขมร 30-40 คนรวมตัวกันใกล้ๆแนวรั้วลวดหนาม เหมือนรอดูสถานการณ์นะครับ บางคนก็ถือกล้องมือถือรอถ่ายภาพถ่ายคลิป แล้วก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ฝั่งเขา ไทยเองก็มีทหารกองกำลังบูรพาประจำจุดคอยสังเกตการณ์ต่อเนื่อง นั่นคือบ้านหนองยาแก้วนะ ซึ่งครบกำหนดที่เขาต้องอพยพออกไปตั้งแต่เมื่อ 3 ตุลาคมแล้ว แต่ก็ยังนิ่งอยู่ไม่สะทกสะท้าน ส่วนวันนี้ 10 ตุลาครบกำหนดในพื้นที่บ้านหนองจาน พื้นที่อ่อนไหวมากครับ และจุดนี้เท่าที่ผมเคยคุยกับอดีตที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่ 1 ก็บอกว่าจุดเนี้ยคนเขมรอยู่อาศัยกันหนาแน่นมากกว่าบ้านหนองยาแก้วอีก ดังนั้นต้องติดตาม ก็พบว่าทหารเขมรเนี่ยเพิ่มกำลังมากขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัว โดยเฉพาะแถวแถวเต็นท์สีฟ้า ซึ่งตั้งประชิดติดแนวชายแดน หลายสิบนายนะครับผลัดเปลี่ยนกันปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มีอาวุธครบมือเหมือนเฝ้าระวังใกล้ชิด ฝั่งไทยบอกว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวคาดว่าเกี่ยวข้องกับการที่ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดกำหนดให้ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาต้องอพยพขนย้ายสิ่งของออกไป จากการประเมินของหน่วยข่าวครับ คาดว่าช่วงสายถึงเที่ยงวันนี้คงจะมีคนเขมรมาสมทบเพิ่มอีกหลายเท่าตัว และรอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทางกองกำลังบูรพาและหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ยังคงตรึงกำลังเข้มงวดนะครับ ผู้นำชุมชนฝั่งไทยและฝ่ายปกครองอำเภอโคกสูงก็ประสานงานกับชาวบ้าน และทางการอย่างใกล้ชิด ขอให้เลี่ยงเข้าพื้นที่ชายแดนช่วงนี้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ด้านกองทัพภาคที่ 1 นะครับ ออกเอกสารชี้แจงภารกิจปกป้องผืนแผ่นดินไทยครับ โดยยืนยันว่าจะดำเนินการขั้นเด็ดขาด กับพื้นที่ที่มีการรุกล้ำอธิปไตยของไทย ในห้วงวันเวลาที่ได้เปรียบ โดยคำนึงถึงผลสำเร็จทางยุทธวิธีของหน่วยปฏิบัติ และความปลอดภัยของประชาชนชายแดนเป็นสำคัญ ขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่น ว่ากองทัพภาคที่ 1 มีความพร้อมในทุกห้วงเวลา ยืนหยัดทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ และจะอยู่เคียงข้างช่วยเหลือประชาชนให้พ้นวิกฤตอย่างเต็มที่ที่สุดครับ ขณะเดียวกันนะครับ ทางกองทัพบกทันกระแสก็โพสต์บอกว่ากองทัพภาคที่ 1 จะยึดหลัก 3 ต้อง ต้องได้เปรียบ ต้องสำเร็จ และประชาชนทหารเจ้าหน้าที่ต้องปลอดภัยครับ 3 ต้อง เป็นหลักการก่อนที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด กับคนเขมรที่รุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทย ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ได้นะครับ และเชื่อมั่นแค่ไหนว่าเราจะสามารถจัดการกับคนเขมรที่ดื้อไม่ยอมย้ายไม่ยอมอพยพ 100% ไหมเรามั่นใจแบบ 100% เลยไหมว่าเขาจะย้ายออกไปเราจะจัดการได้แน่ๆคอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนกรณีผู้ว่าอุมเรียเตยนะครับผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมนเจยฝั่งเขมรเนี่ยออกเอกสารแถลงบอกว่าบ้านโจกเจย ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านหนองจาน ชาวกัมพูชาอยู่ทำกินมาก่อน MOU 43 การกั้นรั้วกั้นสิ่งกีดขวางทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไร้ที่อยู่อาศัย ต้องการความเห็นอกเห็นใจเรียกร้องให้รักษาน้ำใจ กองทัพบกทันกระแสเขาโพสต์เลยครับอยู่มานานอยู่มาก่อนรับบทเหยื่ออีกแล้วโอ้ยแหมแต่คือมาอยู่บ้านคนอื่นไง ยังดราม่าเศร้าไปอีก เหมือนเดิมครับกัมพูชา รับบทเหยื่อฟ้องชาวโลกกล่าวหาไทย จะจัดการยังไงกับคนเขมรแบบนี้ดีครับคอมเมนต์บอกกันได้นะดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe และส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกนายทุกหน่วยครับ